สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำขนมแบบง่ายๆนะคะ ใช้วัตถุดิบแค่ 5 อย่างเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องอบ ไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่ไข่ ไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็ไม่ต้องต้มนะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุง วิธีการทำมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆนะคะ เตรียมแครกเกอร์ค่ะ จะเป็นแครกเกอร์รสธรรมดานะคะ จะยิ่งดีค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่มีส่วนผสมของเกลือนะคะ ให้เพื่อนๆนำไปปั่นค่ะ มาม่าจะใช้อยู่ที่ประมาณ 180 กรัมค่ะ ปั่นจนละเอียดนะคะ ออกมาได้ประมาณนี้ค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ นั้นนะคะ เราจะใส่น้ำผึ้งลงไปค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ บีบใส่ลงไปแบบนี้กับปริมาณเอาได้เลยนะคะ ตัวส่วนของน้ำผึ้งไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ จากนั้นใส่เนยจืดละลายลงไปค่ะ มาม่าใช้อยู่ที่ 50 กรัมนะคะ แล้วก็คลุกผสมให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาไม่นานนะคะ คลุกออกมานะคะ เขาก็จะอยู่ตัวแบบนี้ค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆเตรียมแผ่นรองอบนะคะ ที่เป็นถ้วยแบบนี้ค่ะ วางลงไปในหลุมถาดนะคะ จากนั้นเราจะนำแครกเกอร์ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆใช้นิ้วนะคะ หรือใช้ภาชนะอะไรก็ได้เป็นช้อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นนิ้วมือเนี่ยจะถนัดกว่านะคะ ให้เพื่อนๆกดๆนะคะ ให้จัดเป็นรูปทรงตามถ้วยเลยค่ะ กะความหนาเอาอยู่ที่ประมาณ 2-3 มิลลิเมตรนะคะ ให้เพื่อนๆกดๆไปเรื่อยๆนะคะ จนได้รูปทรงตามที่ต้องการค่ะ ทำเสร็จออกมานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำต่อไปจนหมดค่ะ มาม่าทำออกมาทั้งหมดได้ 6 ถ้วยแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะนำไปใส่ตู้เย็นประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ ในระหว่างรอนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมช็อกโกแลตแท่งค่ะ จะเป็นดาร์กช็อกโกแลตก็ได้นะคะ มาม่าใช้อยู่ที่ 110 กรัมค่ะ แล้วก็ใส่วิปปิ้งครีมลงไปอยู่ที่ 140 กรัม แล้วนำไปใส่ในไมโครเวฟ 2 นาทีค่ะ ออกมาก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆคนจนกว่าจะละลายนะคะ เสร็จแล้วมาม่าจะใส่เนยจืดตามลงไปค่ะ อยู่ที่ประมาณ 20 กรัมค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเนยละลายดีนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆพักไว้ให้เย็นตัวก่อนค่ะ หลังจากครบเวลานะคะ แครกเกอร์ของเราเป็นรูปถ้วยนะคะ เขาก็จะมีความแข็งขึ้นค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะนำช็อกโกแลตของเราหยอดลงไปเลยค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำไปแช่ในช่องแช่แข็งประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ครบเวลาก็จะออกมาได้ประมาณนี้ค่ะ ดูน่าทานมากๆเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำมาแกะกระดาษออกค่ะ กระดาษของเราจะแกะออกไม่ยากนะคะ ให้เพื่อนๆค่อยๆแกะออกแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลอกออกมาก็จะออกมาดูน่าทานน่ากินแบบนี้เลยนะคะ เป็นสูตรขนมที่ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบอย่าลืมไปลองทำตามกันดูค่ะ รสชาติก็จะหวานๆมันๆนะคะ แล้วก็มีความเค็มนิดหน่อยจากตัวแครกเกอร์ค่ะ แล้วก็หอมเนยมากๆเลยนะคะ มาม่าขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนถึงตอนนี้ค่ะ ถ้าถูกใจก็มาม่าขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ